สวัสดีค่ะจันทบุรีปิยะนิวส์ในวันนี้นะคะ เราจะพามาชมบรรยากาศของการส่งรถให้กับลูกค้าค่ะ แต่ว่าในวันนี้นะคะไม่ใช่การส่งรถแบบธรรมดา เป็นการส่งรถแบบที่ว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ เขาซื้อรถกับร้านของเรา เป็นคันที่ให้ทายว่าคันเท่าไหร่แล้วคะตากล้อง ผิดค่ะมากกว่านั้นนะคะ เขาซื้อรถจากร้านของเราเนี่ยคันนี้เป็นคันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ โอ้โห แล้ววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับคุณลูกค้าค่ะ จะเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านของลูกค้านะคะ จะเห็นว่ามีรถแบบ Honda Honda แล้วก็ Honda หลายคันมากนะใหม่ล่าสุดนี้ก็เป็น Honda ด้วยนะคะนุ่นก็
นี่ก็ฮอนด้านี่ก็ฮอนด้า นี่ก็
Honda สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้นี่คือออกรถจากร้านของเราคันนี้เป็นคันที่ สิบเอ็ด แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะทำไมถึงออกรถที่ร้านเราแบบได้อย่างยาวนาน
จ้ะ
สิบเอ็ด คันแบบนี้คะ
คือบอกคือบอกตรงว่าทางร้านบริการลูกค้าดีแล้วก็เอาใจใส่ลูกค้าทุกเรื่อง ไม่ว่าด้านหลังบริการการขาย ทุกอย่างแล้วก็เอ่อเจ้าของร้านเจ๊ก็เป็นกันเองกับลูกค้า
อืม
ให้ความสำคัญกับลูกค้าเพราะฉะนั้น ผมใช้บริการของปิยะ นะครับร้านเจ๊จันทบุรีปิยะฮอนด้าปิยะคนละกันครับ
โอ้ออกรถจากร้านของเราคันนี้เนี่ยเป็นคันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะเราทราบไหมคะว่าออกรถกับเราเป็นคันที่สิบเอ็ดแบบนี้นะเราจะมีเซอร์ไพรส์มาให้กับลูกค้าด้วยทราบมาก่อนไหมคะ
ครับ ไม่ทราบเลยครับ
นี่เดี๋ยววันนี้นะคะคุณผู้ชมเรามีเซอร์ไพรส์มาให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ออกรถคันนี้ของเราเป็นคันที่ สิบเอ็ด แล้วนั่นก็คือได้แก่ นี่เลยค่ะ เป็นสิทธินะคะในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับ
แทนคำขอบคุณที่ลูกค้าได้ออกรถกับเราคันนี้เป็นคันที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม
อ่ะขอถามอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ลูกค้าค่ะ อยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากจะออกรถมอเตอร์ไซค์แล้วจะให้ประทับใจแบบนี้เนี่ยต้องมาออกที่ร้านของเราเหมือนที่ลูกค้าเลือก อยากจะฝากยังไงคะ
คือฝากฝากประชาชนที่อยู่จังหวัดจันทบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับจังหวัดจันทบุรีไม่ว่าจะเป็นสระแก้วระยองนะครับหรือจังหวัดที่ใกล้เคียงจันทบุรีมาออกที่ปิยะนะครับมีทุกสาขา ในจังหวัดจันทบุรีผมแนะนำเลยครับพี่น้องจังหวัดจันทบุรี มาใช้บริการของปิยะ เพราะเขาเอาใจใส่กับลูกค้าหลังบริการขายครับ
ขอบคุณค่ะ
มีไฟนั้นให้ลืมมากมายพร้อมรับอาสมัครฉับไว ไม่นานเกินรอ สู้ทุกคันจันทุกเค ช่วย คุณจนกว่าจะออกรถได้บริการการขายเราเป็นหนึ่ง ด้วยความจริงใจ ยินดีรับใช้ เพื่อคุณทุกคน